ลีมันจะต่างกันตรงไหนต่างกันที่แค่ตัดผิวใช่ไหมครับลี
ใช่ครับ มีแค่ลี
หัวหน้าก็เอาข้อมูลของหัวหน้าเลยก็ได้ครับติ๊กต่างเอาเลย
เข้าโครงข้างหน้าเลยครับผมครับเข้า
กี่ตารางเมตรกี่ตารางเมตร
นี่แหละครับ
ครับผม
ว่าเอาเลย
อ้าวอันนี้
บันทึกไหม
บันทึกแล้ว
เดี๋ยวเอาเป็นงานเสริมผิวแล้วกันนะครับ
ครับ
รายละเอียด
เอาเลยครับสร้างยาวๆเลยครับ
ก่อสร้าง ถนนแอสฟัลท์ติกคอนกรีต เดี๋ยวรายละเอียดตัวนี้ผมสมมุติเอาตามนี้เลยนะตัว
ได้ครับได้
นี้คงไม่ อะไรมากมาย เดี๋ยวจะไปเน้นที่เพิ่ม รายการก่อสร้าง อ้าว อันนี้ทำไมเพิ่ม
อันนี้ลบออกอะไรครับอันนี้มันเป็นคอนกรีตครับผมลองทำคอนกรีตเฉยๆครับ
มาแล้วเหรอ อ๋อ
แล้วก็เขาสร้างโครงการหลอกๆได้ตัวนึง
ครับ
หลังจากนั้นเขา ขอทางย้ายมาใหม่เขาไม่ให้ทราบ
อ้าวทำไมครับ
เพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อการประกาศอะไรแผนอะไรสักอย่างใช่ไหมครับมันจะไปโชว์อะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็เลยไม่ให้ทราบ
อ๋อ อ๋อ
เลย
จริงๆ <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอันที่หัดทำนะ
ใช่ครับที่จริงมันทำได้นะครับ
ของผมก็ทำไว้โครงการนะเอาไว้นี่แหละครับไว้หัดทำ กระทบอะไรไม่คง ไม่มั่นใจนะครับ
ก็เราไม่อนุมัติมันก็ไม่น่าจะกระทบอะไรแต่
ครับใช่ครับมันก็จะไม่ขึ้นประกาศไม่ขึ้นมา
เขาคิดเยอะ เขาก็เลยไม่ให้สร้างเลยมีโครงการเดียว
นี่ เสริมผิวจะมีอยู่ไม่กี่ตัว นะครับเดี๋ยวผมเพิ่มหมวดเป็นว่างาน เสริมผิวทางนะครับ
เรียกว่าไปลาด้วยเสียงออก
อ๋อ
ครับ ของพนาก็ไปด้วยครับหมายถึงว่าแนวอื่น
ครับ เดี๋ยวต้องไปตัดเสียงออกที่หลังนะ อันนี้เดี๋ยวผมสมมุติเป็นเพิ่มรายการก่อสร้างไปเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
ผมเยอะ
รายการก่อสร้างตัวเสริมผิวตัวนี้ก็มีหลักๆก็มี tack coat ตัวผิว
ครับ
แล้วก็ ตีเส้นจราจรมีแค่ 3ตัวเลยครับ
ครับ ครับ
รายการก่อสร้างตัวแรกงาน tack coat นะครับ tack coat เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ นี่ครับงานลาดแอสฟัลท์ tack coat ข้อ 4.1 วงเล็บ2 นะครับเรียกตัวนี้
ครับ
ตารางเมตรผมสมมุติเป็น 10,000 ตารางเมตรนะครับ tack coat ได้มา1ตัวแล้ว ต่อไปก็พอ tack เสร็จก็ปูผิวทางนะครับ ผิวทางแบบ งานชั้นผิวทางแอสฟัลท์ติกคอนกรีตเนี่ยครับข้อ 4.4 วงเล็บ 4นะครับมันจะมีชั้นรองผิวทางกับชั้นผิวทาง
ครับ
ชั้นรองผิวทางในกรณีปู2ชั้น นะครับเราใช้เป็นหัวข้อ 4.4 วงเล็บ 4 Input A ก็คือใส่ความหนา สมมุติเป็น5เซนนะครับ5เซนปริมาณงาน 10,000 ตารางเมตร แต่โค้ด 10,000 ก็ปูผิว 10,000 นะครับ ถัดมาพอปูผิวเสร็จตัวสุดท้ายก็จะเป็นสีจราจรเทอร์โมพลาสติกนะ โมพลาสติก หน่วยวัดก็เป็นตารางเมตรนะครับ ผมสมมุติเป็น240ตารางเมตรแล้วกันนะครับ 1,000 1 กิโลจะตีประมาณ240 3เส้น นะครับ
แล้วจะต่างกันกับ recycling ยังไงครับจะมีอะไรมาเพิ่มครับ
ถ้า recycling ก็มีงานขุดกลับมาเพิ่มครับ งานขุดกลับผิวทาง
ปกติเราจะไม่ต้องเอาไปเพิ่ม ตัวอยู่ตรงนี้
นี่ครับขุดลึกครับเฉลี่ย
มีตัวนี้เพิ่มตัวเดียวหรือว่ามี
ใช่ครับตัวเดียวแล้วก็เปลี่ยนจาก tag code เป็น prime code
แค่นั้น
แค่นั้นครับ แค่นั้นเลย ครับ จากนั้นก็3ตัวนี้เดี๋ยวผมกลับมาใส่ราคานะครับเดี๋ยวเริ่มที่ tag code ก่อน tag code เราจะใส่ราคาวัสดุนะครับ ตัวนี้จะใส่แค่ยางอย่างเดียวเลยเลือกกระทรวงพาณิชย์ที่กทม นะครับเป็นวัสดุผลิตภัณฑ์ อยู่หมวดย่อยยางมะตอย
ถ้ายางตัวนี้ของเรามันมีราคาของบริษัทมันไม่ใช้สืบแล้วครับหรือว่ามันถูกกว่ากันไหม
คือ ก็ถ้ามีสืบเราก็ลองเทียบกันดูก็ได้ครับแต่อันนี้ลองใช้พาณิชย์ไปก่อนเพราะว่าอันนี้เขามีราคามาตรฐานไว้ให้นะครับ
ครับ ครับ
ตัว tag code จะใช้ยาง CRS2 นะครับ ถ้า prime code จะเป็น CRS1 นะครับ tag code จะใช้ CRS2 ตัวนี้นะครับ บวกค่าขนส่งเข้าไปครับ ค่าขนส่งยางจะเป็นบาทต่อตัน นะครับใช้10ล้อลากพ่วงในการขนส่ง ระยะทางลาบสมมุติเป็น300กิโลเมตร นะครับ จากนั้นก็บันทึกเงิน
จำเป็นต้องให้ไหมครับค่าขนส่ง
จริงๆตัวนี้ก็ควรให้ครับเพราะว่า
ต้องให้ครับ
อย่างของผม
เขาก็ขนส่งมาจริงๆตัวนี้มันต้องไปซื้อจริงๆ
อย่างของผมราคาคอนกรีตมา6.6 ล้านเมื่อกี้
ครับ
เกินงบไป2 ล้าน
ของผม5.7 ล้าน
คือทำไมเกินเยอะอย่างนั้น
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวต้องลองไล่เช็คตัวราคาต่อหน่วยดูอีกทีครับว่าตัวไหนมันเกิน
ครับ
แล้วก็ค่อยไล่เช็คกลับเผื่อใส่ราคาอะไรไปผิดครับ แต่ครบแล้วอันนี้ที่เหลือปรับแก้แบบนิดหน่อยนะ
ครับ
เมื่อกี้ tag code ลืมบอกว่าใส่แค่ราคาก็เสร็จแล้วครับเมื่อกี้
อืม
เนาะไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ งานยางมันจะไม่ซับซ้อนเท่าไอตัวคอนกรีต
ครับ
ต่อไปก็งานผิวทางนะครับ ผิวทางเมื่อสักครู่หนา5เซนนะครับปริมาณแอสฟัลต์ทั้งโครงการ เนี่ยครับน้อยกว่า 10,000 ตันให้ใช้ 10,000 ตัน ปกติก็อยู่แค่ประมาณ 1,000-2,000 ตัน ครับให้ใช้ 10,000 ในการคำนวณ ค่าขนส่งอุปกรณ์ 80 ตัน อันนี้คือ ขนส่งไอ ตัวอุปกรณ์ตั้งแผนนะครับแผนโมบาย
ครับ
ระยะทางเราจะให้ไว้ไม่เกิน100 กิโลเมตรนะครับ ประมาณ 100 ครับค่าขนส่งอุปกรณ์
ครับ
นี่ครับเขาวงเล็บไม่เกิน300แต่เราให้แค่ประมาณ100รัศมีในตัวจังหวัดนะครับตรงนั้นนะ ค่าติดตั้งเครื่องผสม 250,000 หารด้วย 10,000 ครับ กรณีปริมาณแอสฟัลต์น้อยกว่า 10,000 ให้ใช้ 10,000 ในการคิดคำนวณ นะครับ ถัดมาเป็นค่ายาง AC เขาวงเล็บไว้ว่าจากตารางที่2ครับ เลื่อนลงมาดูข้างล่าง ตัวนี้ตารางที่2นะครับเขาจะกำหนดไว้ว่าหินปูนหินแกรนิตหินบาซอลต์ คือหินแต่ละชนิดอัตราการซึมยางมันแตกต่างกันนะครับ แล้วก็มีชั้นรองผิวทางกับชั้นผิวทาง ของเราเป็นชั้นผิวทางถ้าเกิดสมมุติไม่ทราบชนิดหินก็ใช้เปอร์เซ็นต์ยางที่ต่ำที่สุดไว้ก่อน นะครับตัวนี้ก็คือ 5.2 5.2 ใส่เปอร์เซ็นต์ยางเสร็จมาใส่ตัวราคายางครับ AC ก็ที่กระทรวงพาณิชย์ที่กทมเหมือนเดิม
ครับ
นะครับวัสดุผลิตภัณฑ์ ครับยางมะตอย แล้วก็ยาง AC 60-70 นะครับตัวผิวเป็น AC 60-70 ค่าขนส่ง บาทต่อตันใช้10ล้อลากพ่วงในการขนส่ง ระยะทางสมมุติเป็น300กิโลเมตรนะครับ จากนั้นก็บันทึกนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวยางมา ถัดมาเป็นหินผสมแอสฟัลต์ครับ ถ้าเรามีราคาหินผสมแอสฟัลต์อยู่ ตัวนี้จะใช้เป็นบันทึกสืบจากโรงโม่นะครับ ท้องที่ก่อสร้างจังหวัดใกล้เคียงที่ ขอนแก่นแล้วกันครับ อำเภอ ภูผาม่าน วังสวาบชื่อวัสดุหินผสม แอสฟัลต์ติดคอนกรีต หน่วยงานก็โรงโม่ ชุมแพรุ่งเรือง ก็คือโรงโม่ที่เราเลือกราคามาใส่นะครับ ราคาวัสดุตัวนี้อยู่ที่280 บาท ครับ วันที่บันทึกสืบก็ สืบเป็นปัจจุบัน หน่วยเป็นบาทต่อลูกบาศก์เมตร นะครับ หมายเหตุก็โรงโม่ที่เราไปทำการสืบมา จากนั้นก็บวกค่าขนส่งอีกทีหนึ่งนะครับ หน่วยขนส่งหินเป็นบาทต่อลูกบาศก์เมตร นะครับใช้10ล้อลากพ่วง สมมุติว่าจากโรงโม่ถึงหน้างานประมาณ100กิโลเมตร นะครับแล้วก็บันทึกไป ครับก็จะได้ตัวค่าหินผสมแอสฟัลต์ ค่าดำเนินการค่าเสื่อมราคาตัวนี้มันลิงก์มา จากราคาน้ำมันเราอยู่แล้วครับ ทีนี้ตัวค่าขนส่ง ตัวนี้คือค่าขนส่งจากแพนโมบายถึงหน้างาน แล้วก็สมมุติให้อยู่ที่สักประมาณกิโลนึงนะครับ
แต่ไม่เข้าใจว่าอย่างหนึงว่า ทำไมของเราไม่ใช้ B10 ตรงนี้ทำไมใช้ดีเซลปกติ
ดีเซลปกตินะครับ ตัวนี้ผม
เพราะว่าอย่างของชลประทานเนี่ยเขา ก็มาใช้ B10 ราคามันก็ต่างกันเยอะอย่างเช่นวันนี้ราคา16 บาทเนี่ยค่าน้ำมันค่าขนส่ง
ครับ
มันก็ไปเยอะ
ได้ครับเดี๋ยวตัวนี้ผมไปดูหลักเกณฑ์มาให้ครับแต่ในเรื่องของมันก็ใช้ราคายึดตัวนี้เลยครับทั้งเขตทั้งอะไรก็ใช้ตัวนี้กัน
ครับ ครับครับ
ทีนี้มาดูตัวสุดท้ายตัวค่าดำเนินการค่าเสื่อมงานผิวทางแอสฟัลท์ติกคอนกรีตนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปดูตารางข้างล่าง นะครับ ตัวแปรการดำเนินงานปูลาดบนและบนทับตามความหนา ของเราหนาที่5เซน ตัวแปรคือ 1.0 สามารถปูได้ 8.33 ตารางเมตรต่อ1ตัน นะครับ เราก็เอานี่มาครับตัวแปรก็คือ 1 คูณตารางเมตรก็คือ 8.33 นะครับก็จะได้ราคาออกมา
8.33
ก็ประมาณนี้ครับถ้า5เซนมันจะตกประมาณ210ประมาณ200กว่าบาทนะครับ
ครับ
แล้วก็บันทึกนะ สุดท้ายก็สีจราจรเทอร์โมพลาสติกนะครับตัวนี้ใส่ราคา
สี่
สืบครับใส่ราคาลงไปเลยครับ เพิ่มรายละเอียดการคำนวณแล้วก็ใส่ราคาลงไปครับ290 บาทต่อตารางเมตรครับตัวสีเทอร์โม
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็บันทึกเลยครับไม่มีอะไรมาก
ความจริงก็230
ครับ โดยประมาณ นะครับ นี้ราคา290ของกรมผมก็แจ้งเวียนมาครับราคาให้เขาให้ที่290ก็เลยไม่ได้ใส่รายละเอียดไป ครับหลักๆงานเสริมผิวมีเท่านี้ครับไม่จะมีไม่เยอะทำแป๊บเดียวครับไม่เหมือนตัวงานคอนกรีตจะใช้เวลานานสักหน่อย
ของผมสงสัยของผมต้องไล่หายา
พี่ไม่ได้ราคาพี่ดีแต่นั่นพวกเรา
อืมนะ